ข่าวรอบรั้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 วันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับนำคุณผู้ชมมาที่โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้ KORAT Model รุ่นที่ 14 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วครับที่หน้าอาคารสิริวิทยาธรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาผู้เข้าร่วมอบรมรุ่นที่ 14 ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ตามประกาศจังหวัดนครราชสีมาอย่างเคร่งครัดก่อนเข้ารับการอบรมทุกวันครับในวันนี้นางมุกดาจ้อจันทึกหัวหน้าวิชาการภายนอกเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการวางแผนการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับความพิการแต่ละประเภทในหัวข้อการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP
มีเยอะมากมายเลยใช่ไหมคะที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการจัดการศึกษาพิเศษนะคะแล้วก็เด็กพิเศษที่จะต้องได้รับใช่ไหมคะ เด็กคุณครูคนไหนนะคะที่มาอบรมใหม่ๆก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ เด็กที่อยู่ในชั้นเรียนของเรา
จากนั้นนางการพิชชาฤทธิชัยหัวหน้าสาขาบุคคลออทิสติกและคณะเป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา
IEP ออนไลน์ในข้อ 6 จะตรงกันเลยนะคะ ครบถ้วนตามจำนวนเงินที่เราขอมาเราก็ตรวจสอบความถูกต้องโดยเอกสารฉบับนี้ผู้ปกครองต้องเป็นคนเซ็นมานะคะ
จากนั้นเป็นการฝึกปฏิบัติและนำเสนอแผนการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับความพิการแต่ละประเภทเช่นการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP และสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาโดยมีนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินหัวหน้าเขตพื้นที่บริการที่ 5 และคณะเป็นวิทยากรถือเป็นการเสร็จสิ้นการอบรมในวันที่ 2 ครับ
ยังรอเปิดเครื่องอยู่ ครับผมด้านบนก็เป็นช่องทางเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ
นอกจากนี้แล้วยังมีการอบรมออนไลน์ในรุ่นที่ 15 จำนวน 499 คนผ่านช่องทาง Facebook Fanpage พิมพ์ค้นหาศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา โดยผู้เข้าอบรมในระบบออนไลน์จะต้องได้คะแนน 80% จึงจะได้รับวุฒิบัตรการอบรมหลักสูตรการคัดกรองคนพิการทางการศึกษาเช่นเดียวกันกับรุ่นที่ 14 ครับ
1 ตัวชี้วัดที่ 1 นะคะ การอ่านออกเสียงคำคล้องจอง และข้อความสั้นๆนะคะ จุดเด่นของน้องก็คือ สามารถอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้โดยการท่องจำนะคะ
นานมีบุ๊กขอเชิญชวนผู้บริหารครูและผู้ดูแลเด็กพิเศษ เข้าร่วมอบรมออนไลน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หัวข้อเทคนิคการสอนให้เด็กพิเศษบรรลุเป้าหมาย โดยดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ในวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เวลา 9-12 นาฬิกาผ่านระบบ Zoom Conference คุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code ที่แสดงอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน กองละ 999 บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดสลักใด ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ ก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ